ครับผมสวัสดีครับผมหลังจากที่เราออกแบบมาหลายวันพอสมควรครับนี่ครับตัว 6.5 ครับนี่ตัวกลาง 6.5 ตัวเล็กของเราครับผมครับตัวนี้เราออกแบบเป็นพิเศษครับผมให้เขามีติด mid low ขึ้นนิดหน่อยครับนี่ครับโดยการเจาะรูลมให้เขาแล้วก็จะมีเสียงเบสที่อุ้มมานิดหน่อยสำหรับเสียงกลางดอกเล็กครับกลางดอกเล็กทำ mid low ยากมากครับผมเขาออกโทนเสียงบางครับแล้วก็มาทำตู้ของเขาให้มีประสิทธิภาพและมีเสียง low ติดมากขึ้นครับผมพร้อมด้วยนี่ครับอยากได้ความเป็นชัดของแหลมครับแล้วก็ใส่แหลมตัวนี้ให้ครับแหลมตัวนี้ออกชัดออกละเอียดมากขึ้นครับได้สามารถส่งเสียงได้ไกลขึ้นเพราะว่าเขาเป็นปาก horn load สำหรับแหลมตัวนี้ครับผมหรือว่าเป็นการดีไซน์ครับด้านข้างผมก่อนจะเสร็จด้านข้างครับข้างหลังครับก็ยังมีโลโก้เอกซาวให้ไปด้วยนะครับสำหรับข้างหลังครับพร้อมด้วยหูจับนี่ครับอย่างนี้ไปด้วยเลยสำหรับตัวนี้งานนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับงานตัวกลาง 6.5 นิ้ว 2 ดอกของเราครับผมต่อมาเสียงเบสครับเราก็พัฒนามา 2 รุ่นครับเสียงเบสรุ่นแรกเป็น 15 นิ้วครับโจทย์ตู้เบสเป็นโจทย์ที่ยากอีกหนึ่งโจทย์ครับสำหรับดอกที่ราคาถูกครับผมถ้าดอกราคาแพงตู้เนี่ยก็ทำนิดๆหน่อยก็ออกแล้วแต่ดอกราคาถูกเราต้องทำให้ตู้ช่วยดอกให้ได้มากที่สุดครับเช่นตู้นี้เป็นดอกโครงปั๊มครับดอกราคาหลักร้อยครับผมแต่เราต้องทำให้เสียงเป็นราคาหลักพันหลัก 2,000 ให้ได้ครับโดยการออกแบบตู้คุมปริมาตรตู้ให้เข้ากับดอกก็ได้ครับโดยดอกขยับนิดเดียวครับแต่ได้เสียงมาคุณภาพครับตัวนี้เลยครับเบส15 นิ้วที่เราออกแบบมาครับก็ใช้เวลานานพอสมควรครับพอได้15 นิ้วปุ๊บเราก็พัฒนาเป็น 18 นิ้วขึ้นมาครับผมการทำตู้ครับก็ถือว่ายากมากครับผมครับโจทย์ยากที่สุดคือดอกเราราคาถูกครับผมครับดอกราคาถูกข้อเสียคืออะไรครับวัตต์น้อยแล้วก็กำลังวัตต์และการดันกระดาษมันก็น้อยครับเราเลยมีการทำปริมาตรตู้ห้องปิดห้องเปิดให้ได้ปริมาตรมากที่สุดครับผมได้ปริมาตรตามเราคำนวณแล้วเรามาลองอีกยังไม่ถูกใจครับอาจจะมีการทุบการลื้อนิดหน่อยเพื่อขยับปริมาตรนิดหน่อยครับผมบางทีทฤษฎีครับไปถูกทางครับแต่เวลาปฏิบัติอาจจะมีปัญหาหน่อยครับเพราะว่าหนึ่งครับลำโพงเราแค่วัดเสียงธรรมดาไม่เป็นไรแต่ถ้าเราเปิดแรงขึ้นทำให้ลำโพงมันสั่นแรงมากขึ้น และทำให้บางปริมาตรมันสูญเสียไปครับและทำให้มีเสียงดอกออกมาแล้วก็อาจทำให้เสียงไม่แน่นได้สำหรับตัวนี้การออกแบบตู้ก็สำคัญ1จุดครับผมครับทีนี้ออกแบบเสร็จทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างครับเรามาทดสอบเสียงครับผมฟังเสียงกลางก่อนนะครับผมโทนเสียงกลางครับถึงแม้เขากลาง 6.5 นิ้วแต่เราปั้นความถี่ออกโทน mid low เป็น12 นิ้วได้ครับผม ครับชุดนี้ก็เป็นชุด 15 นิ้วครับผมครับทำไมเราต้องออกแบบตู้ใหม่ครับ1ครับเราต้องการให้ราคามัน soft ลงมาครับการออกแบบตู้เรามีการคำนวณไม้ทุกอย่างครับผมเพื่อให้ราคามัน soft ลงมาสำหรับลูกค้าที่งบไปถึงครับก็สามารถจับซื้อเครื่องเสียงได้ไม่ว่าเป็น 15 นิ้วครับอย่างชุดนี้เราก็ขายต่ำหมื่นแล้วก็สามารถขายได้พร้อมส่งต่างหากครับเราทำราคามาเพื่อ soft ลูกค้าไม่ว่าการออกแบบไม้การออกแบบดอกครับทำมาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะทีนี้เราขยับฟัง 18 นิ้วครับผม ครับก็จบไปการทดสอบเสียง 2 รุ่นครับไม่ว่าเป็น 15 นิ้ว 18 นิ้วครับผม 2 รุ่นนี้เราทำเป็นตู้ bandpass ครับผมเพื่อทำห้องปิดได้เสียงเต็ม limit ของลำโพงตัวโครงปั๊มสำหรับตัวนี้ครับผมการออกแบบตู้ก็จะคิดไปก่อนครับผมว่าทำออกแบบตัวอย่างนั้นว่าอย่างนี้ครับผมสำหรับตัวนี้ครับผมก็ฝากไว้ครับสำหรับสินค้าตัวใหม่ของเอกซาวครับต่ำหมื่นแน่นอนนะครับราคาถูกลงแน่นอนสำหรับชุดนี้ครับผมสำหรับ FC สายบ้านนะครับผมขอบคุณครับผม